รูปหนึ่งรูปเนี่ยทำคนตายได้เลยนะครับ สวัสดีครับ Art APE Knight ทำสังคมให้ปลอดภัยไปด้วยกัน ช่วงนี้ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชามีการปะทะกันของสองกองกำลังของทั้งสองประเทศ ที่แนวชายแดนอย่างดุเดือดเลย ได้รับความสนอกสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างสูง ในการนี้ครับ สื่อมวลชน อินฟลูเอนเซอร์สายทหาร หรือบางครั้งตัวหน่วยงานเอง และหลาย ๆ ครั้งน่าเศร้าใจมาก ผู้ปฏิบัติเอง อาจจะขาดความรู้ครับ แล้วก็เผยแพร่ข้อมูลไปเพื่อตอบสนองความสนใจของผู้รับสาร ตรงนี้ฮะมันอาจนำไปสู่ความอยู่ความตายของผู้ปฏิบัติงานในหน้าแนวได้เลยนะครับ จริง ๆ แล้วไม่ใช่เฉพาะเคสของไทยกัมพูชาในการปะทะกันรอบนี้ ในการปฏิบัติการในสามจังหวัดชายแดนใต้ ในการปฏิบัติการในภาคเหนือที่จะต้องจับหรือว่าต้องปะทะกับผู้ก่อเหตุเกี่ยวกับยาเสพติด ตำรวจที่จะต้องบุกเข้าจับคนร้ายสำคัญต่างๆ การถูกเผยแพร่ใบหน้านะครับ ภาพใบหน้า ภาพอาวุธที่ใช้ ยานพาหนะ เส้นทางที่เขาไป ตำแหน่งที่ตั้งของหน่วย เรื่องพวกนี้ครับนำไปสู่อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีสิ่งที่เรียกว่า การรักษาความปลอดภัยในการปฏิบัติการ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Operation Security หรือ OPSEC นะครับ การ OPSEC สำคัญมาก ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นหากข้อมูลที่จำเป็นมันมากพอมันเพียงพอหลุดไปสู่มือของฝ่ายตรงข้าม เมื่อนั้นแหละครับ เท่ากับความปลอดภัยที่ผู้ปฏิบัติถูกกระชากไปด้วย เพราะฉะนั้นรูปหนึ่งรูปอาจทำให้คนตายได้จริง ๆ นะครับ ขอความร่วมมือด้วยแล้วกันนะครับ เรื่องนี้จริงจังมาก ๆ เลย หากใครต้องการให้ผมวิเคราะห์ แล้วก็เจาะลึกขยายประเด็น OPSEC แบบเต็มระบบบอกได้นะครับ ผมจะไลฟ์ให้ฟัง ไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ